สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ อันนี้ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะครับ โอ้ อันนี้ดูขนาด <laughs> เพิ่งเปลี่ยนไปประมาณเดือนเดียวเองนะโอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพ ดูครับ เกือบแล้วนะคือมันยังไม่ดำก็จริงแต่มันก็เกือบดำอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเก็บลูกยางตัวนี้ไว้เพราะว่า มันจะได้แน่น ดูดิครับ มันสกปรกมากเลยหรือว่าผมจะล้างถังเลยท่านผู้ชม ผมว่าผมล้างถังเลยดีไหม เนี่ยมันจะมีกรองอยู่นะครับถังตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่า กรองน่าจะยังไม่ตันหรอกหรือว่าจะล้างถังเลย มันจะมีกรองอยู่ข้างในนะครับถ้าสังเกต มันถอดใต้ข้างใต้จำได้ กรองน่าจะถอดข้างใต้เลยเดี๋ยวดูก่อน นี่ครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเศษเหล็กไหม ขอให้อย่ามี ถ้ามีเศษเหล็กแสดงว่า ปั๊มมันเขาเรียกว่าอะไรวะสึกหรอนะครับ โอเค ไม่มี ถ้ามีมันจะเววาวเลยนะ <laughs> ก็ ใส่ไว้ รถผมจะเป็นกอง2ตัวนะครับเป็นกองแก้วกับ กอง ดักน้ำแล้วก็อันหนึ่งนะครับอันนี้ หมดยัง เดี๋ยวจะปล่อยไว้นะครับแล้วผมก็จะไปซื้อน้ำมันเครื่องแล้วก็ จะได้ให้มันไหลออกให้หมดนะครับ กองน้ำมันเครื่องด้วยนะ กองน้ำมันเครื่องคันนี้ถอดยากมาก มันไม่มีที่ถอดไม่มีตัวถอดกองน้ำมันเครื่องแล้วแบบ โอ้ ถอดยากมากเลยครับเนี่ยผมต้องเอาไขควงอะตอกนี่ ผมจะมาบอกวิธีนะครับใครที่ถอดกองน้ำมันเครื่องไม่ออกนะครับนี่ ถ้าเกิดมันของเก่าแล้วนะคือนี่ครับ ทะลวงไปเลยครับ สองทีออก เอาสายพานดึงแบบดึงยังไงก็ดึงไม่ออกมันแน่นมาก ไม่รู้มันเป็นไรผมขนาดผมคลายน็อตแล้วนะ ผมคลายน็อตที่กรองน้ำมันเครื่องแล้วมันก็ยังดึงไม่ออกครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกรองเรียบร้อยแล้วกรองสะอาดแล้ว ก็จะเหลือน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองโซล่านะครับอุ้ย ถึง13ลิตรไหมเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย ถังนี้มัน18ลิตร น่าจะประมาณ เกินครึ่งอยู่นะครึ่งถัง โอ้ยเนาะ รถจอดเอียงได้บ้างนี่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถ่ายไปวัดพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเกินหรือ <laughs> จะ ไม่เกิน <laughs> อันนี้ประมาณผมเพิ่งถ่ายไปตอน ปีที่แล้วหรือเปล่าเกือบธันวา งานช้างอ่ะ พฤศจิกาธันวา โอ้ประมาณ7 เดือนได้แล้ว น่าจะ7 เดือน ถ้าวันนี้หยุดงานอยากถอดอินเตอร์ล้างมากเลยเดี๋ยว ดูก่อนว่าถ้าถ่ายเสร็จแล้วมันจะกี่โมงถ้าเกิดเกินเที่ยงแล้วผมน่าจะไม่ได้ไปทำงานนะครับ ดำมากเลยน้ำมันเครื่องแค่ 15,000 โลเองนะเนี่ย ตอนนี้หน้าไมค์ที่ผม ปรับเอาไว้อะตอนแรกตั้งแต่ถ่าย มันไปประมาณ 15,000 โลเอง ปกติถ่ายกันกี่โลครับอันนี้ 15,000 โลโอ้โหดำมากแล้วดู อันนี้ประมาณน่าจะประมาณไม่ถึง 10,000 โลนะ เนี่ยดูดิโอ้ต้องถอดถังมาล้างแล้วนะ <laughs> เจอสภาพแบบนี้ไม่ไหวเลยครับ ถอดถังเลยเดี๋ยว อยากถอดมากเลยถอดแค่กรองเฉยๆกรองข้างล่าง เพราะว่าผมว่ากรองข้างล่างมันน่าจะมีเศษเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นท่อดูดเลยนะครับข้างล่างดูด แล้วมันจะมีกรอง ต้องถอดดูถ้าเกิดเศษเยอะก็ แย่เลย แต่น่าจะยังไม่เข้าไปข้างในหรอกมั้งเพราะว่า มันน่าจะอยู่ ในกรองดักน้ำก่อนอะ นี่ครับเพราะว่ารถผมเวลาปกติเติมน้ำมันอะเนี่ย แค่เปิดฝาดินมันก็เข้าแล้ว ลูกยางมันไม่ค่อยดีแล้วครับดูเดี๋ยวจะล้างฝาถังด้วย ขี้เหร่มากเลย ต่อไปต้องหาอะไรมาคุมไว้ละ ไม่งั้นดินเข้าหมด เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะล้างปลั๊กทุกปลั๊กเลยนะครับ ล้างเซ็นเซอร์ตัวท้ายเครื่องด้วย แล้วก็จะถอดตัววัดแรงดันออกนะครับนี่ ถอดตัววัดแรงดันออกถามว่าถอดทำไม นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเพี้ยนกับตัววัดแรงดันนี่แหละไอ้ที่ว่ามันสะดุดอะ เพราะว่ามันมีไม่กี่อย่างเองรถผมมันมีแค่ ดินเต็มเลย มันก็มีแค่วัดแรงดัน ปลั๊กอะไรผมก็ไม่เคยยุ่งนะผมยุ่งแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ยุ่งแค่ผมแค่ซื้ออันนี้มาใส่นะครับเดี๋ยวจะลองถอดออกดูว่ามันจะหายไหมนะครับ แล้วก็ล้างปลั๊กท้ายเครื่อง นะครับ ส่วนพวกปลั๊กพวกนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะปลั๊ก ปกติหมดไม่เคยไปแกะไม่เคยไปยุ่งอะไรครับ ตั้งแต่ทำกับช่างเก่ง ล้างท่อนะครับก็ไม่เคยไปแตะอะไรเลยนะครับไม่เคยไปยุ่งอะไรเลยเกี่ยวกับปลั๊กพวกนี้นะครับ ผมแค่จะลองถอดออกดูว่ามันจะเป็นยังไงครับมันจะ เหมือนเดิมไหมหรือมันจะดีกว่าเดิมนะครับ สำหรับผมว่าถ้ามันไม่จำเป็นนะครับที่วัดแรงดันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกเพราะว่ารถเรามันขับทำงานมันไม่ได้ไปวิ่งแข่งดูต้องดูแรงดันอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มีไว้ก็ดีครับไว้เผื่อแบบผิดปกติ แรงดันตกอะไรอย่างนี้นะครับ สภาพเครื่องก็ยังไม่ได้เป่าหม้อน้ำนะถ้าเป่าสะอาดเลยนะ ถ้าเป่าจะขาวเลยนะเนี่ย สะอาดเลย แต่นี่คือยังไม่ได้เป่าครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำกลั่นด้วยนะครับ เช็คให้หมดอะคือ มาดูว่าถ้าเช็คปุ๊บรอบเนี่ยมันจะหายสะดุดไหม แต่มันไม่ได้สะดุดแรงนะ มันแค่สะดุดแบบ มันขัดแบบมันพับพับพับนิดหนึ่งอะถ้าเราเหยียบเกินรอบไปมันก็หายสะดุด ไม่รู้มันเป็นไร ถ้าเกิดมันทำแล้วไม่หายผมก็ว่าจะเสียบคอมดูก่อนให้ช่างมาดูคอม ถ้าคอมมันดูไม่ได้ก็ มีแค่สองอย่างเลยที่สาเหตุที่ผมว่า มีกับระบบน้ำมันแล้วก็กับระบบไฟ เครื่องไม่น่าจะมีเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องมันก็ต้องมีควันมันก็ต้อง แบบ มีดังมีอะไรแล้วแต่นี่คือไม่มีอะไรเลยมันแค่สะดุดควันก็ไม่มีควันขาวไม่มีนะ เสียงเคกอะไรก็ไม่มีนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกับพวกสายไฟหรือไม่ก็ระบบน้ำมันมีแค่สองอย่างครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ